ซับซ้อน เช่น ผู้คนไม่เคารพต่อศีลธรรม วัฒนธรรมประเพณี ขาดระเบียบวินัย เห็นแก่ตัว สภาพสังคมทั่วไปจึงก่อให้เกิดความวุ่นวายมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ทางกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนบ้านตรึม ตรึมวิทยานุเคราะห์ จึงได้จัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 หัวข้อคุณธรรมนำไทยและมารยาทชาวพุทธ ให้แก่นักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเกิดศรัทธา เลื่อมใส และตระหนักถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนา 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทางศาสนาให้งอกงามในจิตใจของนักเรียน และ 3. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และนำความรู้ตามหลักทางศาสนา ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญนายตรึม ตรึมวิทยานุเคราะห์ ในนามประธานในพิธีได้กล่าวเปิดกิจกรรมโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านตรึม ตรึมวิทยานุเคราะห์ ประจำปีการศึกษา 2566 ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการ พระคุณเจ้า พระวิทยากรทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เรียนคณะครู ทุกท่าน และก็ขอสวัสดีนักเรียน ที่เข้ารับการอบรมทุกคน ผมนายทวีศักดิ์แป้นแก้วผู้อำนวยการ โรงเรียนมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ในหัวข้อคุณธรรมนำไทย และมารยาทชาวพุทธในวันนี้ ตามที่ประธานโครงการได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่นั้น เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า ความเสื่อมโทรมทางด้านจิตใจมีมากขึ้น สภาพความเป็นจริงค้นพบได้ยากในตัวบุคคล แต่กลับมีความเจริญในด้านวัตถุมาแทนที่ความสงบสุขในสังคมกำลังลดน้อยถอยลงในทุกขณะ มีคดีอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหารักในวัยเรียน ปัญหาการที่นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจาก หลายองค์ประกอบ และสิ่งแวดล้อมที่ขัดเกลา อย่างไรก็ตาม ปัญหาเหล่านี้
ดูของฉันโพสต์ตอนเช้าสิ
จำเป็นต้องพัฒนา
ที่ฉันโพสต์ตอนเช้าเมื่อตะกี้เนี่ย
หากปล่อยเอาไว้
โฆษณาเข้าแล้ว
ก็จะ เป็นไปตามยถากรรม และกลายเป็นปัญหาที่กระทบต่อ ชีวิต ความเป็นอยู่ และของสังคม โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน หัวข้อ คุณธรรมนำไทย และมารยาทชาวพุทธในวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมพงชมพู
กดเข้าไปดูครับกดเข้าไปดู
โรงเรียนบ้านตรึมวิทยานุเคราะห์ในครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
ก็กดออกมาแล้วก็กดเข้าไปดูครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย
โดยอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนา จึงทำให้เยาวชนได้เปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมเสียใหม่ รวมถึงยังเป็นเกราะป้องกันให้เยาวชนห่างไกล และรู้เท่าทันปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ได้รับผลตรงเป้าหมายเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นกระผมใน ฐานะประธานในพิธีโครงการเข้าค่ายในครั้งนี้ จึงขอชื่นชม และขอบคุณ ผู้บริหารคณะครู และคณะผู้รับผิดชอบโครงการตลอดจน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระวิทยากรทุกรูป และก็วิทยากรทุกท่านที่ได้มาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ อันที่จะพัฒนาทรัพยากรของมนุษย์ ให้มีความ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในเมื่อวานนี้ น้อง